สวัสดีครับ FC ทั้งหญิงและชายก็ทุกๆคนทุกท่านฮะ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องซื้อและขายเหรียญฮะ คลิปนี้เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าท่านผู้ชม กล่องนี้เป็นกล่องที่บรรจุเหรียญมาจาก คุณประภัยพงใจฮะ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ อยู่โซนภาคเหนือ ใกล้ๆบ้านประปานี่เองก็โอเคนะขอบคุณมากนะสำหรับคุณประภัยพงใจดูอยู่หรือเปล่าฮะกล่องของคุณมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล่องเพื่อ อนำคลิปเผยแพร่ จะได้รู้ว่าช่องของปอปานั้น เป็นช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็รับซื้อจริงๆนะฮะอันนี้คุณประภัยก็ ดูอยู่ใช่ไหมฮะ กล่องของท่านถึงแล้วนะฮะกล่องของคุณประภัยถึงแล้ว หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันอีกนะฮะหลังจากเราเปิดกล่องแล้วคุณประภัยก็ติดตามช่องของปอปา แล้วก็ไปบอกญาติๆพี่ๆน้องๆว่าเออช่องนี้รับซื้อเหรียญนะใครอยากขายเหรียญก็ติดต่อคุณประภัยได้เลย เดี๋ยวคุณประภัยเป็นนายหน้าเลยเนาะ <laughs> คุณประภัยเป็นนายหน้า ใครอยากขายเหรียญโซนอำเภอเด่นชัยนะติดต่อคุณประภัยได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวคุณประภัยช่วยช่องประภัยอีกช่องหนึ่งครั้งหนึ่ง โอเคนะฮะอันนี้เป็นกระดาษเปล่าที่อาจจะปิดหน้ากล่องมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโอเคฮะน่าจะเป็นรายการบันทึกเหรียญด้วยแล้วก็อาจจะเป็นหมายเลขบัญชีธนาคารอ่ะเนาะเดี๋ยวปาปาเปิดกล่องไปดูกันไปกล่องนี้มีอะไรมากมายหรือเปล่า ท่านผู้ชมฮะโอ้โหฮะ น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกใช่ไหม อืมเหรียญที่ระลึกเหรียญวาระนะเหรียญที่ระลึก สิบบาทสองสีที่ระลึกที่ผลิตออกมาหกสิบเอ็ด วาระแต่ละวาระนั้นก็มีรูปแบบแล้วก็ยอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันไปนะฮะ บางวาระก็ผลิตออกมามากบางวาระก็ผลิตออกมาน้อยผลิตน้อยอาจจะไม่ได้รับความนิยมผลิตมากอาจจะได้รับความนิยมก็ต้องศึกษาแล้วก็ ติดตามช่อง YouTube ที่ท่านติดตามอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ได้นะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะไม่มั่นใจว่าอืม คงต้องเปิดแล้วเทออกดูเลยเนาะเดี๋ยวเปิดเททีเดียวเลยฮะเดี๋ยวก็แยกออกไม่มั่นใจว่าเจ้าของเหรียญแยกมาเลยไหมเดี๋ยวจะลองเทแยกๆดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮะว่าเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นหน้าจอนี้เป็นเหรียญอะไรกันแน่ฮะ ปอปลาก็แค่สันนิษฐานนะฮะ แต่อย่างน้อยก็เป็นเหรียญหน้าเหรียญสิบบาทอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่จะเป็นเหรียญอะไรฮะ ถ้าเป็นเหรียญปีสี่หนึ่งนี่โวยเลยใช่ไหมฮะ เยอะเยอะ คลิปนี้เราไปเรื่อยๆนะฮะเราเปิดกล่องนี้เราเลือกที่จะเปิดกล่องเดียวนะฮะเพราะว่าปอปลาทำคลิปนี้ไม่เกินคลิปสิบ สิบกว่านาทีสิบนาทีต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ มากกว่านั้นแล้วก็ความสามารถของแอปเนี่ยจะจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะเดี๋ยวปอปลา อ่ะมองเห็นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวปอปลาขยับกล้องนิดหนึ่งจะได้เห็นทั่วถึง เอานะฮะเดี๋ยวดูฮะอ่าอันนี้เป็นเหรียญอืมก็ อ่ะโอเคฮะไม่ได้
เป็นสิบ
สองสี่หกแปดอ๋อก็ทำมาเป็นสิบนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวปอปลาก็คงต้องจัดคลิปนี้เราเปิดกล่องเดียวฮะก็คงจะพอดีกับเวลาเดี๋ยวปอปลาจะต้องเทออกแล้วก็เลือกดูว่าน่าจะทำมาเป็นจำนวนมากกว่านะไม่ใช่ว่าถุงแยกวาระใช่ไหม
ร้อยเหรียญค่ะ ค่ะ
อ่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าน่าจะประมาณนั้นปอปลาก็จะกองนี้ก่อนเลยเนาะ
มี ร้อยเหรียญน่าจะสิบถุงค่ะ
สิบถุงนะโอเคฮะคลิปนี้เรามาดู ดูกันตรงนี้เลยปอปลาก็ขอนับตรงนี้เลยนะฮะก็คือทำเป็นคลิปนำเสนอกันไปว่าปอปลาประกาศรับซื้อจริงสองสี่หกโอเคฮะแปดสิบนับไม่ยากดูไม่ยากฮะสำหรับเหรียญใหญ่ๆนะอ่าเหรียญใหญ่ๆก็จะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนเหรียญสตางค์ขนาดเล็กอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวน้องก็ช่วยนับฮะอืม สองสี่หกแปดสิบโอเคฮะอ่ะใครที่ดูอยู่ก็ลองสังเกตดูนะฮะลองสังเกตดู ว่าปอปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรดูคลิปนี้ ได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ไปดูคลิปหน้าอะไรประมาณนั้นสองสี่หกแปดสิบ บางคนไม่ค่อยได้ดูคลิปท่านผู้ชม พอส่งเข้ามาหลายทีก็อืมน้องเขาก็บอกอย่างนี้ไม่รับนะไม่รับนะ บางคนก็บอกว่าโอ้โหที่ส่งไปนี่คุณไม่รับเลยเหรอแล้วคุณรับซื้อเหรียญอะไรเนี่ยฉะนั้นอยากจะให้เข้ามาศึกษานะเราเราอยากขายของให้ช่องไหนเนี่ยขายเหรียญในช่องไหนเราติดตามช่องนั้นนะท่านผู้ชมน่าจะดีมากนะฮะสองสี่หกแปดสิบเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยเขามีวิธีการมีความสามารถการค้าขายเหรียญไม่เท่าเทียมกันนะฮะฉะนั้นเราจะส่งเหรียญให้ช่องไหนเราก็ติดตามช่องนั้นจะเป็นผลดีที่สุดนะฮะ ไม่จำเป็นว่าเป็นช่องป.ปลาช่องเดียวนะช่องไหนๆเราก็ติดตามไปสองสี่หกแปดสิบ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะวันนี้เราก็พูดกันในทำนองนี้เนาะเพราะป.ปลานับเหรียญอยู่ <laughs> สองสี่หกแปดสิบ ใครที่อยากขายเหรียญก็ลองดูนะฮะ สองสี่หกแปดสิบ ก็มีหลายชนิดพอสมควรที่ช่องปอปาประกาศรับซื้อแต่บางครั้งเราช่วงนี้ปอปาไม่ค่อยได้นำเสนอนะฮะก็ลองลองติดตามคลิปเก่าๆดูนะฮะ อ่าอันนี้เป็นปีอะไรสำคัญหรือเปล่าเนี่ย
เป็นมันจะอ่า
ฮะ อะไรสำคัญไหมคะปีสี่ศูนย์
เป็นสิบบาทวาระธนาคารออมสินหนึ่งเหรียญพัฒนาเศรษฐกิจสี่เหรียญ
เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้จะเป็นปีสี่สิบอันนี้เป็นปีสี่เก้าเหรียญหนึ่งเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอันนี้ปีสี่เก้านะอ่าปีสี่เก้านะฮะอาจจะหลงติดมาหรือเปล่าอันนี้ปีสี่สองคงต้องเริ่มเริ่มดูตรงนี้แล้วนะอันนี้รู้แล้วนะเนาะ
ค่ะ
อ่ารู้แล้วล่ะเดี๋ยวดูเป็นเหรียญหลักๆเพราะเจ้าของเหรียญจะได้เห็นด้วยนะฮะ
แต่อืมเขาแจ้ง
อ่าปีสี่ศูนย์สามเหรียญ
แจ้งว่าปีสี่ศูนย์มีห้าเหรียญนะคะ
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเหรียญนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวป้าปานับก่อนสองสี่ห้าถูกต้องฮะแล้วก็
แล้วก็สิบบาทปีสี่สองหนึ่งเหรียญ
อ่าถูกต้องฮะนี่นะฮะแล้วก็
แล้วก็อ่า
อ่ะออนไลน์มาเลยอ่าได้ไล่มาเลยนะ
นั่นหนึ่ง หนึ่งบาท
อ่า อ๋ออันนี้เหรียญสำคัญไม่เป็นไร
อ่าอันนั้นสำคัญใช่สำคัญก็เป็นหนึ่งหนึ่งบาทหนึ่งบาทหงเนี่ยค่ะ
อ่า หนึ่งบาทหงโอเคฮะ หนึ่งบาทเรือหงก็สองสี่หกแปด
เรือหงอันนี้ค่ะอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดอันนี้ยี่สิบเหรียญฮะน่าจะอ่าตรงนี้ยี่สิบเหรียญอ๋อตรงนี้อีกยี่สิบนะ
สี่สิบเหรียญค่ะ อ่า
เป็นสี่สิบโอเคฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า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 ใช่แล้วก็หลังวัด
แล้วก็หลังวัดหลังวัดปีสองห้าค่ะยี่สิบเหรียญ
สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดสิบโอเคฮะ
ห้าบาทหงปีสามศูนย์สามเหรียญ
ถูกต้องครับห้าบาทเรือหงฮะปีสามศูนย์ สังเกตดูนะฮะดีไม่ดีห้าบาทเรือหงเนี่ยอาจจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดซึ่งมีราคาสูงกว่าปีสามสิบนะท่านผู้ชมเพราะด้วยยอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันไปปอปาก็ต้องตั้งราคาที่สูงกว่ากันเล็กน้อยไม่ได้ซื้อควบเหรียญละสิบบาทหมดนะฮะถ้าปีสามสิบเอ็ดเนี่ย ราคาสูงกว่าอะไรประมาณนั้นแล้วก็
อันนั้นลูกค้าน่าจะติดหลุดมา
อ่าติดมาให้ดูเป็นเหรียญมีเรือนะฮะ อ่า โอเคนะเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะเดี๋ยวปาปาให้คุยกับน้องแอดมินดูอ่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้นะเป็นน่าจะเป็น
ธนาคารออมสินหนึ่งเหรียญค่ะ
ธนาคารออมสินใช่ไหมธนาคารออมสินหนึ่งเหรียญถูกต้องครับนี่คือ เหรียญวาระ ที่ปอปาตั้งราคาไว้สูงกว่าเหรียญย่อยๆนะฮะเหรียญย่อยๆนี้เหรียญละสิบสามบาทเท่านั้นเองนะฮะ แต่บังเอิญมีเหรียญที่นักสะสมต้องการเล่นหาแล้วปอปาก็เลยไปดูยอดจำนวนการผลิตปอปาก็ตั้งราคารับซื้อขึ้นมาเอง อันนี้
แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจสี่เหรียญค่ะ
โอเคฮะถูกต้องฮะ นี่คือเหรียญที่ปอปารับซื้อในราคาเหรียญละสามสิบบาทเห็นไหมท่านผู้ชมถ้าสังเกตเป็นสังเกตดูก็จะได้แยกราคาที่สูงกว่าออกมานะฮะติดตามแล้วก็ศึกษาช่องของปอปาดูนะฮะ จะได้รู้ทันว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ ดีกว่าที่เราไม่ดูแล้วเราไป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 ใช้จ่ายนะท่านผู้ชมนะ
อันนี้มีสิบกองไหมคะสิบกองไหมคะวาระธนาคาร
สองสี่หกแปดโอเคฮะถูกต้องฮะสิบกอง
ร้อยเหรียญ ค่ะเรียบร้อย
อ่า ครบตามจำนวนนะฮะสำหรับเหรียญของคุณประภัยใช่ไหม
ค่ะ
ของคุณประภัยเหรียญของคุณมาตามจำนวนที่ตกลงครบถ้วนนะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะฮะ ครบนี่คือ เป็นการติดตามช่องของป.ปลาไงฮะแล้วก็ตกลงยอดจำนวนการผลิตกับน้องแอดมินเขา ฉะนั้นเวลาส่งเหรียญมาก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะตกลงกันทางไลน์ให้เรียบร้อย จำนวนเหรียญกี่เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญชนิดอะไรราคาเท่าไหร่เนี่ย ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์นะฮะมันเป็นความคล่องแคล่วความสะดวกสำหรับเจ้าของเหรียญด้วยแล้วก็ทางร้านเราด้วยเนาะว่าทางร้านเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะฉะนั้นใครที่ อยากส่งเหรียญขายกับช่องป.ปลาก็เข้าไปดูคลิปช่องของป.ปลานะฮะ ดูคลิปช่องของป.ปลาว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไร สำหรับการขายออกก็รับซื้อเหรียญอะไรเข้ามาเหรียญนั้นก็จะ ถูกจำหน่ายขายแบ่งปันออกไปนะฮะฉะนั้นก็ ลองนะลองติดตามช่องของป.ปลาดูคลิปนี้เราบันทึกเทปเป็นหลักฐานแล้วก็อยากให้แฟนรายการรู้ว่าช่องของป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญใครที่ติดตามก็จะได้เปรียบนะฮะจะได้เปรียบว่า ป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรชนิดราคาเท่าไหร่ อ่านี่ฮะคุณประภัยพงใจมาจากอำเภอเด่นชัย โซนจังหวัดภาคเหนือนะฮะจังหวัดแพร่โอเคนะขอบคุณมากสำหรับเจ้าของเหรียญ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและทีมงานคงจะต้องลาแฟนรายการไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะฮะ
ให้ลูกค้าดูแบบนี้ ต้องเอาให้ลูกค้าดูนะ อืมได้รู้เขี่ยเข้าไปในช่อง
ใครที่อยากติดมีเวลาเหลือเล็กน้อยเนาะนี่ฮะใครที่อยากติดตามช่องของป.ปลานะก็เข้าไป ไปดูได้นะฮะครับป.ปลาทำ playlist ทิ้งไว้แล้วยังในช่องของป.ปลานะฮะก็ไปเขี่ยดูไป search หาดูว่าป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรนะฮะก็ลองไปไป search หาไปดูนะฮะท่านผู้ชมมีมากมายนะฮะ มีมากมายก็ลองดูเนาะ ด้านบนนี่เป็นคลิปล่าสุดนะท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เดี๋ยวป.ปลามีอะไรที่ จะนำเสนอมาประกาศบอกป.ปลาก็จะเดินหน้าทำไปเรื่อยๆเนาะคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ